ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมหนุ่ย Channel นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา แนะนำกิจกรรมดีๆนะครับ ก็เป็นกิจกรรมของดันกันคุมอนนะครับรอยันไนกันคุมอนตัวนี้เลย ก็มันจะเป็นกิจกรรมที่แจก Alpha Beta นะครับ ไม่ใช่ Alpha Beta ที่แบบว่าแจกตรงนี้นะคือมันแจกอันนี้เลยอะคือเนี่ยผมได้มาแล้ว ก็คือ แค่คุณเพียงลงดันนี้นะครับ มันจะมีอยู่3ตัวคือลงง่ายมากคือแบบแค่เวล70ก็ตีตายแล้ว ก็ลงมาใช่ไหม มันจะให้ที่สุ่มอะที่สุ่มแบบว่าอัดตัวเนี้ยแบบสุ่มเจอในร่างพวกเนี้ย เราก็จะได้เลยนะ คือไม่ผมว่าคือแล้วแต่ดวงของคนนะแบบว่ามันไม่ได้ได้100%อะแต่แบบว่าสุ่มไปเรื่อยผมว่า สักวันหนึ่งก็ต้องออก ก็เป็นกิจกรรมดีกิจกรรมหนึ่งเลยที่ผมแนะนำนะ ตอนแรกอะคือผมมันไม่รู้หรอกผมมาเลิกเล่นเกมนี้ไปได้แล้วแบบมันเบื่อมัน fail มันหลายๆอย่างอะแบบมันต้องเติมหนักอะไรเงี้ย ก็เลยเลิกเล่นไปเลย ก็ กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมดี ซึ่ง ถามว่าทำไมผมถึงกลับมาเล่นเพราะแล้วผมรู้ได้ไง เพราะว่าพี่ของผมนะครับ พี่คนนี้พี่เอได้บอกมาว่าไอ้หนุ่ยเนี่ย ตอนนี้มันแจกอัลฟาเบต้านะ แต่เองต้องไปสุ่มเอา มันก็แล้วแต่ดวง แต่เองมารับบัตรไปเยอะรับบัตรแล้วค่อยลงทีเดียว คือกิจกรรมเนี้ยมันจะเป็นช่วงเวลากิจกรรมนะครับ ก็ มันจะมีเป็น จันทร์ถึงวันอาทิตย์อะคือทุกอย่างจะไม่เหมือนกัน ก็คือ ถ้าเกิดใครอยากได้อัลฟาเบต้าโดยเฉพาะผมแนะนำนะ ให้เก็บบัตรวันจันทร์แล้วค่อยมาลงวันอาทิตย์ เพราะวันอาทิตย์อาจจะเป็นที่วันที่สุ่มอัลฟาเบต้า ก็ อัลฟาเบต้าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะสุ่มใช่ไหมผมก็เดินต้องลงเสร็จผมก็เดินต้องไปเลย ตอนแรกผมไม่หวังอะไรเลยแบบมันไม่มีทางติดหรอกใครมันจะไปติดอะไรง่ายวะก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรก็แบบไปขำๆไปชิวๆเนี่ย แล้วก็ไอ้นี่ผมก็เดินไปต้องสแกนผมก็ได้มาเลย ก็จะเป็นตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้เลย แต่ว่าผมยังแปลงไม่ได้นะ เพราะว่าผมยังไม่เสร็จ quest อีกตัวนึง มันทำยากแล้วก็นั่นแหละกู damage ไม่มี ก็ถ้าใครสนใจอยากจะได้นะครับ หรือว่า ใครอยากจะ กลับมาเล่นก็กลับมาเล่นได้นะครับ เป็นกิจกรรมฟรีที่หลายๆคนก็อยากจะให้มันมีจริงๆ ก็ตอนนี้มีแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับ ขอบคุณครับ